ครับ อันนี้เป็นเจ้าของร้านขายนาฬิกานะครับอ่ะรีวิวนาฬิกา เร็ว อันไหนดีเอาเปิดไฟโชว์สิ เปิดไฟโชว์สิ โอ้โห นาฬิกาเรือนนี้มีไฟด้วยนะครับเป็นคล้ายๆกับโปรเจคเตอร์นะครับ อีกเรือนหนึ่งเป็นไงบ้าง อีกเรือนหนึ่งใช้ได้ไหมอีกเรือนขอดูอีกเรือนหนึ่งดิ ไหน โอ้โห สวยงามมาก สีอะไรคะ นาฬิกาสีอะไรคะ สีม่วง <laughs> ขายเรือนเท่าไหร่คะ ขายเรือนเท่าไหร่คะ นาฬิกาขายเรือนเท่าไหร่ เท่าไหร่ ฮะ ขายเรือนเท่าไหร่คะ โอ้นาฬิกาสวยมากครับ สีชมพูนะครับ ไม่ใช่สีม่วงนะครับ ท่านผู้ชม <laughs> เจ้าของร้านชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรคะ เอาไม้ใส่ปากค่ะไม่ได้ยินค่ะ ชื่อข้าวเหรอคะ เด็กหญิงสุนัฐาอยู่ศิลป์
ค่ะ
พ่อชื่ออะไร
ลูก
<laughs>